เดอะพรีเมียร์นิวส์ วันนี้มาว่ากันถึงฝั่งลอนดอนสีฟ้ากันบ้าง เชลซีของกุนซือเอ็นโซมาเรสกาจัดการส่งชื่อทีมลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเป็นทางการเรียบร้อย งานนี้มีเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เกมแรกเลย เพราะพวกเขาต้องยกพลไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกวันที่ สิบเจ็ด กันยายน และที่เด็ดกว่านั้นคือจะได้เจออดีตเพื่อนเก่าอย่างนิโคลัสแจ็คสันที่ถูกส่งไปให้เสือใต้ยืมตัวใช้งานพอดี บอกเลยว่ามีดราม่ารอแน่นอน มาดูรายชื่อกันบ้าง สิงห์บลูส์ขนแข้งใหม่ซัมเมอร์นี้แบบพร้อมเพรียง ไม่ว่าจะเป็นการ์นาโช เอสเตวาวิลเลียน เลียมดีแลบ ยอเรลฮาโต ชูเอาเปโดร เจมี่กิเทนส์ และดาริโอ เอสุโก แฟนบอลได้ลุ้นของใหม่ในถ้วยใหญ่แน่นอน ตำแหน่งผู้รักษาประตูมากับโรเบิร์ตซันเชส และดาวรุ่งอย่างฟิลิป ยอร์เกนเซน กองหลังยกขยงมาเพียบทั้งกูกูเรยา อาดาราบีโอโย บาเดชิล โควิล ฮาโต ชาโลบา รีส เจมส์ กุสโต โฟฟาน่า ส่วนกองกลางก็จัดเต็ม เอนโซ เฟอร์นันเดส โคพาลเมอร์ กิเทนส์ เอซุโก อันเดร ซานโตส ไกเซโด ขณะที่แดนหน้ามีให้เลือกใช้ทั้งเปโดรเนโต ดีแลบ ชูเอาเปโดร มาร์กิล เอสเตวา กานาโช เส้นทางรอบแบ่งกลุ่มก็ไม่ง่ายเลย เพราะนอกจากบาเยิร์นแล้วยังต้องเจอทั้งคาราบัก อาตาลันตา นาโปลี ส่วนเกมในบ้านก็จัดหนักเบนฟิก้า อาแจ็กซ์ บาซ่า และปาฟอส เรียกได้ว่าทั้งเก๋า ทั้งโหด ทั้งโหดน้อยปนกลกันไป ถือว่าเป็นการทดสอบทีมชุดใหม่ของมาเรสกาแบบเต็มๆ แฟนเชลซีว่ากันยังไงบ้างครับ คิดว่าขุมกำลังนี้พอจะพาทีมไปได้ไกลในถ้วยหูใหญ่ไหม คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เดอะพรีเมียร์นิวส์ คนที่กดติดตามขอให้หล่อขอให้สวย เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนครับ